สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาลองเล่นในโหมดซอมบี้นะครับผม โหมดซอมบี้ของ Cold War นะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูกันเลย เอานะฮะ Die Machine หกสิบ ลาว เอ้ย ยี่สิบ ลาว โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราลองกดดูนะครับ เมื่อเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอตอนคนมาครบก่อนละกันเนาะ เพราะว่าไม่รู้จะรอนานไหม เดี๋ยวตัดตรงนี้ก่อนนะครับ มาแล้วนะครับ ตอนนี้อ้าวนายแมชแมชชีนเหรอ เมื่อกี้ผมก็ดูไม่ทันเหมือนกันนะครับว่ามีเพื่อนมาในห้องกี่คนหรือว่าใครบ้างนะครับ กดอัดไปไม่ทัน ขอโทษด้วยนะครับ จะมีนะครับ ค่าซอมบี้ อัปเกรด อัปเกรดนี่เหมือนอัปเกรดตัวเองหรือเปล่า อัปเกรดเกาะอาวุธเหรอ แล้วก็ X-Field นะครับ Round ten and every five round ตา ตาที่สิบเหรอ กับตาที่ห้าเหรอครับ ถึงจะปล่อย อ่า ฮอมารับเหรอ เดี๋ยวต้องลองเล่นดู ผมใช้กัน เอ เค สี่เจ็ด นะครับ ลงไปเล่น อ๋อ นี่ไง ดูเพื่อน กดดักแบ็กนะครับ ซี โฟร์ ไอ เซเว่น นี่คือผมเองนะครับ แล้วก็ เอฟ เค โอเคครับ นี่เป็นตาแรกนะครับ หัดเล่นนะครับ ก็ถ้ามั่วไงก็ขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับผม มา โมลัสโค นะครับ โปแลนด์ ประเทศโปแลนด์นะฮะ
Arriving at Alpha Site. You're clear, strike team.
You have your orders, strike team.
มา
Investigate the site. Contain the threat.
โอเคนะครับ นี่นะซอมบี้ออกมาแล้ว อุ้ย เฮ้ย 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 ลูกหมด เพื่อนอย่าเข้าไปใกล้ดิ เสียวนะ เสียวนะ อ๋อ ตรงนั้นมันจะมีคำว่าอะไรนะ Facility นะครับผม น่า เราน่าจะต้องเข้าไปทางนั้นนะครับ อะไรอะ เพื่อนเปิดอะไร
Nazi bastards. Of course they're responsible for this mess.
อ๋อ เรา ต้องยังไงอ่ะเอาระเบิด
Team, we need to find the facility entrance and figure out just what happened here.
มาระเบิดตรง นี้เหรอ หนึ่งพัน อ๋อ นี่ไง แต่ระเบิด โอเค ยอมเสียพันหนึ่งครับ เสียสละให้เพื่อนนะ ไม่รู้ว่าเราเล่นถูกต้องหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็อีกพันหนึ่ง พันสอง โอเค เราเก็บจากตรงนี้เอา สองพันห้า อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นพวก โอ้โห แล้วเพื่อนล้มไปแล้วฮะ ยังไม่ให้ศึกษาอะไรเลยเหรอ เพื่อนเอ้ย ให้ผมศึกษาก่อนก็ได้ ผมช่วย ผมช่วยเพื่อน เพื่อนอยู่นิ่งๆสิ โอเคครับ เพื่อนลุกละ
I appreciate your help.
แล้วเขาไปไหนกันนะครับ เราต้องไปมุมนู้นไม่ใช่เหรอ แสดงว่าเราต้องระเบิดทางนี้ พันสองครับ ใช้ตังพันสอง ก็คือต้องยิงซอมบี้เก็บตังค์ก่อน อ่ะ เพื่อนเปิดแล้ว สวยครับ ไป เราไปลองกันเลย อันนี้ลูกซองสองพันเหรอ ค่อยว่ากัน อ๋อ เราต้องระเบิดจุดนี้นะ ครับ
Obstruction tagged.
โอเค ยิงซอมบี้เก็บตังค์ก่อน โอเคครับ กระสุนเราเหลือร้อยกว่านัดละ โอเคครับ ผมขอขึ้นไปดูลาดเราจากมุมสูงก่อน โอ้โห คูณสองหมดเวลาละ เมื่อกี้ผมเม่อๆอยู่นะฮะ <laughs> เม่อๆมองวิวอยู่ ว่ามันจะไปลึกขนาดไหน ตอนนี้ผมมีตังค์อยู่พันหกนะฮะ สองพันกว่า เฮ้ย เพื่อนรีบเปิดจัง ผมขอกระสุนกันได้ ไหมอะ
Stay alert. Someone may be inside. Omega Group equipment everywhere, walking cadavers all over the site.
โอเค
Don't need a magic eight ball to know we're in a bad shit here.
อุ้ย
Nazis lost control of the experiment in forty-five.
เปิดมาไม่ได้พักเลย
The Soviets really think they do better?
เฮ้ยปืนเพื่อนแรงมากครับ ปืนลูกซองนะฮะ
Get the power on.
อุ้ย เฮ้ย ข้างหลังมันลุกเพื่อน อุ้ย แฟก อันนี้อะไรฮะ อะไรอะ Document Support อ๋อ โอเค ผมยังก่อนฮะ เอ๊ะ เนี่ยผมเคยเอา เคยใช้อันนี้อยู่นะครับ ไอ้รูปลิงเนี่ย แต่เคยเล่นใน Call of Duty อ่า ตัวนั้นนะครับ ตัวออนไลน์ของโมบายนะครับ มันจะเหมือนเรียกแขก เรียกแขก ให้ไปมุง แล้วก็ตบระเบิดนะฮะ พันเจ็ด โอเค เสียสละก็ได้เพื่อน โอเค ผมรู้สึกว่าเงียบๆอย่างนี้มันแปลกๆนะ เฮ้ย ได้ยินเสียง โอ้โห ว่าแล้ว เงียบๆแปลกๆ เงียบๆมันแปลกๆ สวยเพื่อน เราต้องขึ้นไปยังไงเนี่ย สองพัน ผมว่าเพื่อน เพื่อน เพื่อนช่วยหน่อยก็ได้มั้งครับ โอเค แตก bonus point ครับ โอ้โห ซอมบี้ มาไม่พักเลยนะครับ สองพันเพื่อน สองพัน เจอซอมบี้จากข้างหน้านะ ไม่รู้อยู่ไหน ขอขึ้นไปหลบก่อน โอเคครับ อยู่ข้างบนแล้ว อันนี้อะไร sniper เหรอ สี่พัน ก็ไม่รู้มันจะดีกว่ากันไหม เฮ้ย อันนั้นอะไรอะ terminal terminal อะไรเหรอ อืม อะไรนะครับ เฮ้ย คืออะไรอะ
My God. Looks a lot like the other dimensional barriers we've encountered.
คืออะไรอะ เพื่อน เพื่อนยังอยู่ใช่ไหมเพื่อนเป็นคนเนาะ
What the hell is that?
โอ้โห Call of Duty นะครับ Call of Duty <laughs> โอเค อุ้ย ตามเพื่อนก่อน ตามเพื่อนก่อน โอ้โห อย่างเจ็บอะครับ เฮ้ย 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 กูจะอัปเกรด กูจะอัปเกรด โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย เพื่อน ผมว่าไม่มี หืม เพื่อนดึง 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 สวย อุ้ย ลูกหมด สวยแล้ว ผมสวยแล้วครับ ลูกหมด อัปเกรดเกาะ โอ้โห สวยแล้วลูกผมหมด ผมต้องหากระสุนก่อนนะครับ จังหวะนี้ ต้องไปทางไหนดี ไปทางไหนดี ตอนนี้ผมลนหมดแล้วครับ อะไรเนี่ย โอเค ผมกดสร้างอะไร ไม่รู้ ตอนนี้ตังค์ผมมีแต่ลูกกระสุนผมหมด เล่นไม่ได้นะอย่างเงี้ย
I got signal lock on.
ลูกกระสุนหมดอะ
We're back in business. What happened? Satellite malfunction?
Data suggests they traveled to the other dimension.
กล่องกล่อง กระสุน กล่องกระสุนอยู่ไหนอะ เฮ้ย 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 ปืน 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 เอามาก่อน ปืนอะไรก็ได้ โอ้โห สองพัน ตังค์ไม่พอ โอ้ยเอ้ย ทำไงดีเนี่ย วิ่งก่อน วิ่งก่อน เพื่อนช่วยด้วย เฮ้ย อะไรอะ แม็กแอมโม เอ้ย สวย ไม่รู้มาจากไหน ไม่รู้คืออะไร โอเคครับ ไปต่อ มาผมพร้อมเปรี้ยวแล้ว แพ็คเวปอน เดี๋ยวลองทำดูนะครับ สองพันหนึ่งแปดสิบ อันนี้ต้องใช้ห้าพันนะ โอเค เสียงซอมบี้ข้างบนนะฮะ โอเคครับ โอเคครับ มันคือ perk อะไรข้างล่าง เฮ้ย อ๋อ ยิงหัวแตกเหรอ ยิงยิงยังไงก็หัวเหรอ เออ ใช่ด้วย ยิงไงก็ขึ้นหัวครับ เออ perk นี้ดีนะ แต่เพื่อนเรา เกรด อัปเกรด ห้าร้อย เลเวลสิบเอ็ด โอ้โห ก่อนเลเวลสาม อุ้ย หัวแตก perk นี่ผมว่าดีมากเลย ผมวิ่งมาหาเพื่อนก่อน เผื่อเพื่อนเล่นเป็น ได้พาไปด้วย ยังไงต่อครับเพื่อน ระยะไกลฮะ Call of Duty นี่ Call of Duty นี่ทำได้ทุกอย่างจริงๆนะฮะ จังหวะนี้ มันโยนตังค์ให้เพื่อนไม่ได้เหรอ ทำไมเราเหลือกัน หนึ่ง สอง สาม ทำไมเราเหลือกันสี่ แล้วคนหนึ่งอยู่ไหน หนึ่ง เราสอง อันนั้นสาม อีกคนนึง ทำอะไรบนนู้นน่ะ
Stand by for coordinates.
Noticing a large concentration of radioactivity in your A O.
ผมได้ยินเสียงอะไร
Something is headed your way.
เฮ้ย ซอมบี้ครับ ซอมบี้ ซอมบี้ ซอมบี้เพื่อน ตายยากนะครับ ซอมบี้ ถ้าไม่หัวนี่ยากมาก โอ้ สโคปแล้วจังหวะนี้ อุ้ย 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 โอ้โห แย่ว่ะ จังหวะนี้ผมไม่น่าเข้าอย่างนั้นเลย โอ้โห ผมว่าเราแพ้แน่ๆเลย ถือว่าเป็นบทเรียนครับ เดี๋ยวไว้เรามาเล่นใหม่ถ้ามันจบจริงๆนะ โห แย่เลย ผมเล่นแย่เองอะเมื่อกี้ ซอมบี้ตาแรก เอาเราเจ็บเลย โอ้โห ยังไงดี ตาย เฮ้ย คืออะไร เฮ้ย เพื่อนดึง
Appreciate it.
ต้องรีบยิง จังหวะนี้ต้องรีบยิง ต้องรีบยิง โอ้โห อย่างกันในหนัง โอ้ย ลูกกระสุนหมด ซวยแล้ววันเนี้ย อันเนี้ยซวยจริง อันเนี้ยซวยจริง ลูกกระสุนหมด โอ้โห ยังไงเนี่ย โอ้โห แย่เลยผม โอ้โห ปืน ปืน ปืนอยู่ไหน ผมต้องทำยังไง จังหวะนี้ วิ่งวนก่อน ทำอะไรไม่ได้จากวิ่งวน หลบไป โอ้โห ผีเต็มเลย ผมต้องทำไงเนี่ย
You split that bastard in two. Now finish the job.
โอ้โห ไม่ใช่ อุ๊ย ผี เพื่อนเราอยู่ไหน เพื่อนเราอยู่ไหน โอ้ จังหวะนี้เครียดเลยครับ ต้องทำยังไง เพื่อนเราอยู่ข้างบน ต้องขึ้นไปหาเพื่อน หลบ อุ๊ย อื้อหือ ตบถึงด้วย เพื่อน โห sniper สี่พัน โอ้โห ตังค์ไม่มี ขึ้นไปข้างบนก่อน โอ้โห ข้างบน โอ้โห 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 ข้างบน แล้วกูต้องทำยังไง บอกกูที โอ้โห เล่นยากแล้วจังหวะนี้ ผมไม่มีลูกกระสุนนะ ผมไม่รู้ต้องทำไง ใครรู้ว่าด่านนี้เล่นไง ช่วย เดี๋ยวช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเล่นด้วยกัน ยากเลยอะ เพื่อน เพื่อนมาดึงทันไหม โอ้ เพื่อนน่าจะดึงไม่ทันนะฮะ อืม โห ตายเลยจังหวะนี้ เราดูเพื่อนนะครับ โอ้โห โห ปืนเพื่อนนี่เถื่อนมาก โห ปืนเขาแรงมากนะฮะ ผมไม่รู้เลยเราจะเกิดยังไง โห ปืนเขาแรงมากเลย โอ้โห คือตังค์เขามีเยอะมากเลยนะฮะ เฮ้ย what เฮ้ย จู่ๆผมก็เกิดว่ะทุกคน เออ ผมขอดูแมปหน่อยนะ ว่าเราต้องทำอะไรยังไงนะ ว่าเราต้องดูปืนดูอะไรตรงไหน ขอเช็คแมปก่อน Kill Zombie with Critical Finish เฮ้ย เสียงฮอ ว้า ผมได้ยินเสียงฮอครับ ผมได้ยินเสียงฮอทุกคน ขอไปหาเพื่อนก่อน ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน ผมได้ยินเสียงฮอตอนนี้ ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินได้ยินผมไหมนะผม โอ้ยโอ้ยจังหวะนี้ขอเล่นก่อน อุ้ย อุ้ยอุ้ยเพื่อนขึ้นไปได้ไงโอ้โหเพื่อน โอ้โหเราไม่ได้ดูข้างหลังเลยอ่ะ ช่วยเพื่อนยิง สวย
Thanks for the backup.
สวย สวย หัวขอหัวก่อนแล้วนะหัวหัวหัว
Is it a kill if they're already dead?
หัว หัวหัวหัว ขอเก็บหัวก่อนนะครับจังหวะนี้ ผมเห็นเพื่อนล้มอยู่ข้างล่างอ่ะผมว่าจะไปช่วยเพื่อนอยู่นะ เพื่อนอยู่ครบไหม โอเคเพื่อนอยู่ครบนะครับ โอเค ซอมบี้ตัวนึง โอเค เพื่อนไปไหนหมดละเมื่อกี้ผมเหมือนผมได้ยินเสียงฮอนะ ต้องยังไงต่อ เพื่อนทำอะไร
Scanning for decompressive isotopic estrangement machine.
ว้าว ว้าวเพื่อนทำอะไรเนี่ย <laughs> อุ้ยเออลูกกระสุนหมด เออ
Requisitioning this L M G.
ขอปืนนี้หน่อยลูกเยอะๆโอเคครับ โอเคขอตามเพื่อน เฮ้ยเพื่อน ตังค์มีหกพัน โอ้โหเพื่อน อุ้ยปืนเพื่อนโคตรเถื่อนนะครับ ทุกคนตอนนี้ผมว่าผมต้องศึกษาดูดีๆแล้วว่าโหมดซอมบี้เนี่ยมันเป็นยังไง มันมีลูกเล่นอะไรบ้างนะ
Smoke that zombie fucker.
ผมมีตังค์หกพันละ โอเค ใช้ไงห้าพัน โอเค เฮ้ยเฮ้ยใช้ปืนเหมือนเพื่อนเลย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหสุดยอด สุดยอดครับ โอ้โห กระหน่ำมากจังหวะนี้อุ้ยลูกหมดอุ้ยเปลี่ยนลูกมันเปลี่ยนลูกนานมันเปลี่ยนลูกนาน โอ้ศพไหลมาเต็มเลยครับ โอเคจังหวะนี้ มาเหอะซอมบี้ กล้าบวกหมดอะ นึกถึงสภาพตอนที่วิ่งหนีหาปืนเลย มันคือที่อะไรอัปเกรดเหรอ อัปเกรดปืนเหรอครับ อ๋อ หมื่นห้า ใช้หมื่นห้า โอเค
I got a window for chopper exfil, strike team.
เปลี่ยน ลูกก่อน
Take it if we need to regroup.
เฮ้ย แต่ลักฮอเหรอ เฮ้ย ไปขึ้นข้างบนดีกว่าเพื่อน ไปครับ ไปครับทุกคน ไปครับ ไปครับ วิ่งตามกันไป ใช่ไหม มันจะใช่ไหม อุ๊ย เหี้ย ไปครับ ฮอมาแล้ว กระสุน กระสุน โอเค เดี๋ยวผมขอไปตรงสัญลักษณ์ฮอก่อนนะ เสียงซอมบี้อยู่ข้างหลัง วิ่งก่อน ขอวิ่งก่อน เฮ้ย ไปไม่ได้ แล้วซอมบี้ขึ้นมายังไง ผม ผมต้องไปทางไหนเนี่ย เปิด ผมต้องไปข้างล่างครับ เดี๋ยวผมขอไปดูจุดฮอก่อนว่ามันใช่ทางหนีไหม อ๋อ เรียกฮอ โอเค ผมเรียกฮอละ อุ้ย ผมหาที่หลบสูงๆก่อน
One less pain in the butt.
อุ้ย โอ้โห เหี้ย ยังหนัก ซอมบี้แบบหนักมากฮะตรงนี้ เพื่อน เพื่อนดึงผมก่อน สวย สวยเพื่อน
Tango Mike.
ต้องวิ่งหนีก่อน โอเคฮะ เคลียร์ที่หนีกับเพื่อนก่อน อุ้ย หลัง
Exfil window closed.
โอเค
Raptor one will circle back later.
ไม่รู้ว่ามันเรียกอะไรนะครับ กดตัว X มันจะช่วย โห ต้องวิ่งด่วนๆเลย bonus point เจอ bonus point เพื่อนตายหมดแล้วนะ ซื้อลูกกระสุนครับ โอเค เพื่อนเกิดหมด เรียกฮอ เรียกฮอ ก็เรียกไปแล้วนี่เมื่อกี้ ใช่ไหม มีอะไรขายอีกไหมเนี่ย เอ้ย ผมขอไปลองไปอัปเกรด เอ้ย ตังค์ไม่พอ หมื่นห้านี่หว่า ตู้น้ำ ตู้น้ำ อุ้ย มาแล้ว มันมาแล้ว เฮ้ยหลัง หนีก่อน หนีก่อน ตอนนี้ โอ้ยลูกจะหมด โอ้โห ลูกหมด จุก จุกผี จุกผี โอ้โห จุกผี โอ้โห ไม่ไหวว่ะ ติดอ่ะ มันตันอ่ะ ฮะ มีเพื่อนมาช่วยเหรอ โอ้เพื่อนมีตังค์กันเยอะมากครับ จังหวะนี้ Nothing Host คืออะไรเอ่ย โอ้โห กลับมาตรงไหนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ผมอยู่ไหนนะครับทุกคน คือทุกคนตายหมดเหรอ เฮ้ย มีเพื่อนผมวิ่งอยู่คนนึง กดดักแบ็ค เพื่อน โอ้โห เรียบร้อย สว่างเรียบร้อย ผมสงสารเพื่อนเลยอะ ผมโคตรถ่วงทีมเลย โอ้โห เพื่อนหนีตีนแบบ ยอด เฮ้ย เพื่อนกดเครื่องอะไร ดูดเหรอ ดูดซอมบี้เหรอ อ๋อ เน็ตผมแน่ๆเลย ใช่ไหม เกี่ยวกับเน็ตผม โห เพื่อนร่วง game over ครับ สุดที่ราวสิบเอ็ด โอ้โห ไปไม่ถึงยี่สิบนะฮะ เดี๋ยววันหลังผมจะมาแก้ตัวกันใหม่นะครับ โอ้ย เหนื่อยจริงๆ ดาวไปเจ็ดนู่นน่ะ โอ้ย สุดยอดครับ สุดยอด โหมดนี้ใน Call of Duty นะครับ เดี๋ยวไงผมขอไปศึกษาให้เยอะๆกว่านี้ก่อน เดี๋ยวผมจะมา เล่นใหม่นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูนะครับ ไว้เจอกันนะครับ คลิปหน้าผมจะไปศึกษามาให้เยอะกว่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ